อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะเพื่อนจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ขวัญก็จะมาพูดถึง เรื่องของผอยปากีสถานนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 1 เรื่อง 2 เรื่อง 3 เรื่องนะคะนะ คือมันเป็นเรื่องที่ เราเห็นทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แต่คือแบบเราก็ต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมเขามันเป็นแบบนี้นะคะนะ คือเราก็จะไปบังคับให้เขามาเหมือนเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รู้ที่จะเรียนรู้นะคะ ว่าคนที่นี่เขาเป็นยังไงเนาะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะ คือเราต้องรู้ ให้ทั่วนะคะว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนะมันมีวัฒนธรรมเป็นแบบไหนนะคะ ศาสนาอะไรนะคะ ความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงนะคะ แต่วันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงนะคะว่าผู้หญิงที่นี่นะคะเขาเป็นยังไงนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกนะคะที่ขวัญจะพูดถึงวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ผู้หญิงปากีสถานนะคะทำไมนะคะเขาไม่ทำงานนอกบ้านกันนะคะเอาง่ายๆนะคะว่าที่เขาไม่ทำงานนอกบ้านเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคือถ้าสามีไม่อนุญาตก็ไม่สามารถที่จะออกไปทำงานนอกบ้านได้ และส่วนใหญ่แล้วถ้าเขาแต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่บ้านกันนะคะนะสามีก็จะให้อยู่บ้านดูแลบ้านดูแลลูกนะคะ ซึ่งใครที่แบบมีงานทำประจำอยู่แล้วเนี่ยต้องลาออกนะคะนะคือต้องมาอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะนะคือ วัฒนธรรมนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมทางนี้จะเป็นแบบนี้นะคะนะคือเอาง่ายๆนะคะว่าอิสลามเนาะก็ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ นั่นแหละเข้าใจตามนั้นนะคะ คือต้องรักนวลสงวนตัวหน่อยอะไรเงี้ยคือก็ต้องอยู่บ้านนะคะ หลังจากที่แต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าไปนะคะที่เขาไม่ทำงานนอกบ้านเนี่ยแต่หารู้ไหมว่า เรื่องความงามเนี่ยยืนหนึ่งนะคะนะคือถ้าเขาไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านเขาก็ต้องหาอะไรทำใช่ไหมคะทุกคน คือผู้หญิงปากีสถานเนี่ยขวัญจะบอกว่าเขาเนี่ยเย็บปักถักร้อยเก่งมากนะคะนะไม่ว่าจะเป็นงานถักมือถักอะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานแบบความสวยความงามของผู้หญิงน่ะเรื่องแต่งตัวเรื่องแต่งหน้าเรื่องตกแต่งบ้านนะคะนะจนกระทั่งไปถึงแบบตัดชุดใส่เองนะคะนะโอ้โหแบบ paint เมเฮนดี้นะคะ paint ที่บ้านเราเรียกว่าเฮนนาหรือว่าอีนายอะไรเงี้ยนะคะที่แบบ paint ตามมืออะไรเงี้ยนะคะนะเอาง่ายๆเลยนะคะว่าผู้หญิงปากีสถานนะคือแบบยืนหนึ่งนะคะนะแต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอินเดียนะคะในอินเดียก็เหมือนกันนะคือแบบ ขวัญเห็นเนาะอินเดียที่มาเลเซีย ผู้หญิงอินเดียที่มาเลเซียนะคือแบบ paint เฮนน่าเก่งมากนะคะนะ paint อีไนเก่งมากนะคือสวยมากนะคะขวัญก็ไปทำบ่อยเหมือนกันนะคะก็นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ เวลาที่ เขาแต่งงานนะคะนะคือถ้าเป็นแบบทางแถบ ปากีสถานนะคะมาเลเซียนะคะหรือว่า ที่เป็นคนที่แบบมีเชื้อสายแขกอะอินเดียปากีอะไรเงี้ยนะคะนะคือเขาจะ paint เฮนน่านี่คือเต็มมือเลยนะคะเต็มแขนนะคะเวลาที่ เขาแต่งงานนะคะนะจะเป็นอย่างนี้นะคะคือถ้าไม่ paint อะไรนะ เฮนน่าเนี่ยขวัญก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแต่งงานได้ไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ paint ก็ได้นะคะแต่ว่าก็คือแบบเข้าใจไหมว่าแต่งงานทั้งทีเนาะคือความสวยเพื่อนๆคือแต่ถ้าเป็นที่มาเลเซียเขาก็ paint เหมือนกันนะแต่ว่าก็คือแบบผู้หญิงก็จะแบบเอาแค่มืออะไรอย่างนี้นะคะนะขวัญเห็นนะคือแบบคือตั้งตอนแรกขวัญก็สงสัยนะคะว่าทำไมคือแบบ ต้อง paint ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องเขียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคือเขาให้คำตอบมานะคะว่าถ้าไม่เขียนมันก็ไม่สวยอะไรเงี้ยคือแบบอย่างน้อยๆถ่ายรูป สตูดิโออะไรเงี้ยมันก็จะสวยนะถ่ายรูปแบบพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยนะคะนะนี่คือคำตอบที่ขวัญได้มานะมันก็จริงแหละนะคือถ้าสมมติว่าไม่เขียนอะไรเลยบนมืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบโล่งๆนะคะนะอันนี้คือคนทางฝั่งแขกนะทางฝั่งแบบมุสลิมอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ผู้หญิงมุสลิมนะเขาก็จะทำกันนะเขาก็จะเขียนกันสวยๆนะคะแม้กระทั่งบ้านเราเองนะขวัญคิดว่าก็น่าจะมีนะคะนะเวลาที่แบบแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะใช่ไหมเขาก็จะเขียนมือแบบสวยเลยอะไรเงี้ยนะคะนะเขาจะเขียนอีนายกันนะคะนะใช่ไหม นะเอาง่ายๆนะคะว่าเรื่องความสวยความงามของผู้หญิงที่นี่นะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ไปทำงานนะคือถ้าเขาได้อยู่บ้านเนี่ยเรื่องความสวยความงามเรื่องเย็บปักถักร้อยเรื่องดูแลบ้านคือแบบยืนหนึ่งมากนะคะนะแต่ว่า คือที่ขวัญเห็นน่ะก็คือที่บ้านขวัญเองนี่แหละคือแม่นะคะก็เย็บเก่งมากนะคะตัดชุดเก่งมาก น้องสาวของสามีก็ตัดชุดเก่งมากนะคะคือแบบขวัญยอมเลยอะคือแบบเขารู้หมดว่า ก็เหมือนแบบช่างทั่วไปอะถ้าเปรียบเป็นช่างก็คือเป็นช่างได้เลยนะคะรู้ว่าคออยู่ตรงไหนต้องตัดแค่ไหนส่วนไหนคือต้องแบบแยกออกมาในชุดอะไรเงี้ยที่ตัดเสื้ออะไรเงี้ยที่ตัดกางเกงอย่างเงี้ยคือแบบแค่เอาแบบชุดให้เขาดูอย่างเงี้ยคือเขาก็รู้เลยอะไรเงี้ยคือแบบคือแบบเก่งมากอะขวัญนี่แบบแค่แบบเย็บว่ารู้อันนี้เป็นรอยอะไรก็รู้ว่าแค่นั้นอะก็คือดีแล้วนะคะแต่เขาก็คือรู้หมดนะคะนั่นแหละก็คือผู้หญิงปากีนะคะคือถ้าจะเปรียบเทียบว่าถ้าไปทำงานนอกบ้านเนี่ยคือแบบมันก็เสี่ยงใช่ไหมสู้ดีอยู่บ้านก็ได้ตังค์เหมือนกันก็ดีกว่านะคะนะอยู่ดูแลบ้านไม่ต้องไปแบบตะเล็ดแต่แต่ <laughs> นั่นแหละนะคืออันนี้คือพูดถึงภาษาเรานะคะนะจะเป็นแบบนี้นะผู้หญิงที่นี่คือแบบถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ไปทำงานนอกบ้านก็จริงนะ แต่ว่างานในบ้านเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครนะคะ เรื่องที่สองนะคะก็คือผู้หญิงปากีนะคะทำไมถึงเจาะจมูกนะคะ ขวัญ อันนี้คือความคิดขวัญนะคือ เอาง่ายๆนะคะว่า ผู้หญิงเราอะเนาะตั้งแต่สมัยก่อนนู่ นน่ะคือนานมาแล้วนะคะคือปู่ย่าตายายเขาก็เจาะอ่ะเขาก็เลยเจาะตามกันมานะคะไม่ใช่แค่ปากีนะคะผู้หญิงอินเดียก็เจาะเหมือนกันนะคะนะแล้วเวลาที่เขาแต่งงานอ่ะเพื่อนๆเคยเห็นไหมเขาก็จะแบบมีสายระยงระยางอ่ะ จากรูจมูกนะคะขึ้นไปบนศีรษะนะคะแล้วก็แบบโยงไปแบบตามหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบโยงอ่ะเป็นสายห้อยๆอ่ะห้อยสองข้างก็มีอะไรเงี้ยคือขวัญก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงเจาะนะขวัญไม่ได้ไปแบบล้วงลึกข้อมูลอะไรขนาดนั้นแต่ที่ความคิดขวัญว่าไม่น่าจะเจาะนะคะมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็คงจะคิดว่ามันสวยแหละมันก็คงจะถูกตามหลักของเขาแหละแต่ว่าคืออันนี้คือความคิดขวัญมันเหมือนแบบ อะไรนะเหมือนบัวเจาะจมูกอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เจาะตรงนี้เลยนะบางคนก็เจาะตรงนี้เจาะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนวัวแบบ ขวัญก็ไม่ได้ว่าใครนะคือแบบว่านี่คือความคิดขวัญนะมันเหมือนแบบ นั่นแหละนะนั่นแหละมันเหมือนวัวแบบโดนเจาะจมูกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดภาพออกใช่ไหมนะคือขวัญก็ไม่เข้าใจอาจจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมอะไรของเขาเพื่อความสวยความงามอะไรประมาณนั้นแหละนะคะนะคือขวัญก็ไม่สามารถที่จะไป judge เขาได้ไปแบบตัดสินเขาได้ว่ามันถูกหรือมันผิดนะคะขวัญก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็คงจะคิดว่ามันสวยแหละถ้าแบบเจาะแล้วเขาก็ใส่แบบตุ้มหูอะไรเงี้ยมันก็คงจะสวยเขาแหละนะคะแต่สำหรับขวัญถ้าจะให้เจาะจะเจาะไหมไม่เจาะ <laughs> บอกเลยว่าไม่เจาะนะคะขวัญไม่เอานะคะคือไม่ชอบเลยนะคะนะเป็นมีความรู้สึกยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่เอานะคะมันรู้สึกว่าแบบไม่เอาคือเจาะหูก็พอแล้วนะคะจะมาเจาะจมูกอีกอะไรเงี้ยไม่เอานะคะนะอันนี้คือความคิดขวัญนะคะนะเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะคะนั่นแหละคือว่าทำไมเขาถึงเจาะนะคือแบบก็คงจะอยากสวยหรือว่าเวลาแต่งงานอย่างเงี้ยเขาก็แบบจะประดับเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะจะเป็นแบบนั้นนะคะข้อที่3นะคะนะ ผู้หญิงปากีเนี่ยทำไมไม่ใส่ผ้าคลุมผมนะคะจริงๆแล้วที่ขวัญเห็นทั่วไปอ่ะก็คือเขาจะแบบเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเนาะ แล้วก็ส่วนมากผู้หญิงเขาก็จะแบบ เข้าใจไหมว่าแต่ก่อนอินเดียกับปากีสถานมันเป็นประเทศเดียวกันมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นรัฐเป็นรัฐไปอ่ะเป็นแคว้นไปนะคะมันไม่ได้เป็นแยกประเทศแบบนี้เนาะสมัยก่อนเขาก็จะแบบแค่แบบคลุมผมใส่ ธรรมดาแค่ปิดอะไรอย่างงี้เฉยๆนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เขารู้ศาสนาแบบจริงๆเลยนะปิดแบบขวัญนะก็มีนะคะมีเยอะเหมือนกันนะคะนะปิดแบบเรียบร้อยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะแล้วที่เขาปิดมาแบบนั้นเขาก็แบบทำตามปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาเขาทำกันมานะคะมันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาไปแล้วนะคะซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ตรงนั้นได้นะคะนะมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าจิตใจดีแล้วเนี่ยรู้ศาสนาแล้วขวัญก็อยากจะให้เขาปิดเหมือนเรานี่แหละนะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้ว่าต้องปิดเหมือนเรานะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำให้เขาเห็นเนาะนะคะมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าคนที่นี่มันเขาก็คงทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วแหละทำไมเขาถึงใส่แบบนั้นนะจริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่คลุมนะเขาก็คลุมนะคะแต่แค่แบบเห็นไรผมแค่นั้นเองนะคะนะเขาก็ปิดนะเขาก็แบบปิดแต่ว่าก็แบบเหลือไว้ไรผมอะไรอย่างเงี้ยนะคือไรผมก็จะเห็นนะคะแล้วก็ เขาก็จะแบบมียาวๆเหมือนกันกับขวัญนี่แหละแต่ก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบางคนก็แบบ เห็นไรผมก็จริงแต่ว่าก็คือเวลาออกนอกบ้านเขาก็จะมีคลุมอีกชั้นนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะจะเป็นแบบนั้นนะพอมาถึงบ้านเพื่อนบ้านคนรู้จักอะไรเงี้ยพอเสร็จเขาก็เอาออกอะไรเงี้ยนะคะพอออกนอกบ้านจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ใส่กลับเข้าไปอะไรก็คลุมอีกอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นแบบนั้นนะคะมันก็มีหลายแบบจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจนะจิตใจของคนเรานะคะนะคือบางทีอ่ะทางบ้านเราก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะคือแบบคลุมผมนะคะแต่ใส่เสื้อแบบรัดรูปอะไรเงี้ยคลุมผมนะคะแต่ว่าใส่เสื้อแขนสั้นใส่กางเกงรัดรูปอะไรเงี้ยนะคะคือเราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครได้นะคะว่าเขาถูกเราผิดเราผิดหรือว่าเขาถูกนะคะเราถูกหรือว่าเขาผิดอะไรอย่างนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะไปว่าคนอื่นได้นะคะแต่ที่ดีที่สุดเราต้องมองดูตัวเรานะคะนะว่าเราเนี่ยทำดีที่สุดหรือยังนะคะเราสงสัยได้นะคะเราถามได้นะคะเราหาคำตอบได้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปว่าเขาได้นะคะนะเพราะฉะนั้นจิตใจคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเขาเป็นแบบนั้นเขาก็อาจจะมีจิตใจที่ดีกว่าเราก็ได้นะคะเราคุมผมอย่างนี้นะคะก็คือปกปิดอย่างดีนะคะแต่ว่าจิตใจไม่ดีนะคะนินทาคนอื่นว่าร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนที่ไม่คุมผมเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้นนะคะใจเขาใจเรานะคะเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเราแนะนำได้ตักเตือนได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าแบบต้องไปแบบประจานเขาต้องไปว่าเขาเสียหายหายต้องไปด่าเขาท่ามกลางผู้คนเยอะแยะนะคะคือมันไม่ใช่ทางออกที่ดีนะคะต้องไปทะเลาะกับเขาเรื่องทำไมเธอไม่ใส่ผ้าคลุมผมเหมือนฉันอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะต้องดูที่ตัวเรานะคะทำตัวเราให้มันดีนะคะนะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนเนาะไม่ใช่ว่าจะเอาแบบ ตัวอย่างที่ไม่ดีมาประจานเขานะคะไปมองเขาแล้วแบบอุ๊ยทำไมเธอทำแบบนั้นแล้วก็เอาเขามาประจานจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครนะคะที่ว่าคนอื่นไม่ดีเหมือนกับว่าตัวเองอะ เอาปมด้อยตัวเองไปประจานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถูกว่านะคะอยู่สวยๆนั่นแหละไม่ต้องไปตอบโต้อะไรนะคะนะคือเราก็ทำตัวเราให้มันดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปว่าใครนะคะคือมองที่ตัวเองดูที่ตัวเองทำตัวเองให้มันดีนะคะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะนะ อ่ะขวัญพูดถึงเรื่องผ้าคลุมผมไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมขวัญพูดซะยืดยาวเลยนะคะนะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ถามกันเข้ามานะคะนะแล้วก็ขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้รับความรู้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าจะส่งข้อความมาถามขวัญได้ส่วนตัวนะคะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะนะคะแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะคนไหนที่เข้ามาแล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะนะ ถ้าฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ